อันนี้เรากำลังถ่ายพี่เขานะครับ
โอเคค่ะ
นี่เราเริ่มใหม่นะครับเพราะพี่โอมันยาวมากครับเพื่อนๆ
ได้ไหมพี่ดีออกนะ อ่า
น้อง
อย่าลืม
นะคะพี่
ถ่ายให้พี่หน่อย
นะครับ
ตรงนี้
น้องถ่ายเดียว รูปหนึ่ง
สวยอีกแล้วเห็นป่ะ
น้องเขาถ่ายสวย
แล้วถ่ายเก่งกว่าเราเยอะทำไมผมถ่ายทีไรแม่
พี่ต้องใช้ไฟส่องนะคะ ไม่งั้นเราไม่เห็นนะคะ
ครับ
เอาถือให้เราใส่
อ่าเนี่ยพี่อยู่นี่ไม่ได้ถ่ายไม่เหรอพี่ก็ถ่ายสิไหนๆมาแล้วก็เอาให้คุ้มหน่อย
เดี๋ยวพี่รูปหนึ่งนะคะ
เออ นี่ครับ
หนึ่งสอง
เสื้อสีชัดมากครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากจ้า
ไปถ่ายเลยพี่
นกมาแล้ว
เอาแม่ เออ มาแล้ว
นี่นะคะพี่จะเป็นหินน้ำไหลตรงนี้สวยมาก
อะไร
อ่าแล้วเขาเดี๋ยวเขาส่งมาให้
เลยนะคะมีสีเหลืองอ่ะ
อ่า
ที่มีน้ำไหลลงมาเดือนตุลาเหมือนกันนะคะ หินน้ำไหล
โอ้หน้าตุลาก็มาเที่ยวน้ำตกสิน้ำตกในถ้ำ
ใช่ มีน้ำตกในถ้ำด้วยพี่เดือนตุ้ลา
โอ แต่ว่ามาใหม่ได้ดิ
มาใหม่ได้เราเปิดตลอดปีเลยนะคะ เราไม่ปิดแม้แต่เดือนเดียว
อ
อ๋อตุลา
เปิด
ืม
มันก็จะเป็นอีก
ค่ะอีกแบบหนึ่งเราจะมีน้ำอยู่ข้างในนะคะ
อย่างหนึ่งนะ
เดือนตุลาได้ยินเสียงน้ำไหลเหมือนน้ำตกเลยนะคะแต่แบบแต่ละจุด
เขาถ่ายเก่งมากเลยชักก็ชักก็ไม่อยากถ่ายเขาแถวมันแดงๆมั่ง
ไหนดูดิ
เขาถ่ายได้สวย
อันนี้กลับทางเดิมเหรอคะ
อืมใช่สว่างเลยนะ
ค่ะเรากลับทางเดิมนะคะ
ทำไมผมผมถ่าย
พี่ขาเรากลับ
ไม่ต้องใช้
อ้าวหมดแล้วเหรอ
ทางเดิมนะคะเราหมุนกลับ
ไฟ
งั้นขอขอชมใกล้ๆนิดนึง
น้องถ่ายไหมตรงนี้
ปะ
พี่ผู้ชายถ่ายไหมสองคน
ไม่ไม่
อ้าวหนูนึกว่าเป็นไกด์มานะเนี่ย
ไม่ค่ะ พี่ก็มาในจังหวัดสตูลนะคะเขาอยู่จังหวัดสตูลนะคะ
เห็นไหม เหรอ โอ้โหหนูนึกว่าเป็นไกด์มาด้วยกัน
วันนี้ของเรามีอยู่สามคณะนะคะ
เห็นนำ อ่า แจ่มมากครับน้องแจ่มมาก
เออหนึ่งสอง
ซ้ำ
โอเคค่ะ
สวยครับ สวยครับ
ขออีกสักยี่สิบเมตรได้ไหม
อะไรคะ
ขอไปตรงนี้สักยี่สิบเมตร
อ๋อไม่เป็นไม่ต้องลงไปพี่เดี๋ยวเราต้องเดินอ้อมมาจนกับตรงนี้แหละ
อ๋อ
โอเคเราไม่ต้องเดินลงไปนะคะ
อ่าปลาลงไปครับ
เดี๋ยวเราก็มาเดินมาจนกัน
ตรงนี้คืออะไรน้องเป็นปุ่มๆ
เอ่อ
เข้าใจ
เนี่ยเนี่ย
ไอ้นี้เหรอคะ มันก็เป็นการอ่าการหยุดย้อยของน้ำเมื่อก่อนนะพี่นะ
โอ้สวย
อ่าเนี้ย
เอ่อ
พี่คนเดียว
ไป เพื่อนๆอย่าลงอย่าลืมไปดูนะครับ
ค่ะ
ระวังนะคะ ระวังต่างระดับนะคะ
ครับไป
เอาน้องงไฟไหมน้องงไฟไหมเดี๋ยวเดินกลับก่อนได้เลยนะคะพี่
ต่อครับ
เดี๋ยวส่งไฟให้น้องก่อน
อ่ะไปก่อน
เอานะ
หนึ่งสอง
นี่ต่อภาคสองแล้วนะครับเพื่อนๆ เพราะวิดีโอมันยาวมากครับ
ระวัง
เพื่อนๆอย่าลืมไปดูนะครับ
ลงคะสเต็ป
มะลิกุหลาบแดง YouTube ครับ
กดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วย
กดแชร์กดไลค์นะครับ อาจารย์อย่าลืมไปดูนะครับ
แน่นอนแน่นอน
อ่าอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับเพิ่งหัดเล่นครับ
ได้
เพราะไม่เคยเล่นนะครับ เล่นแต่วิดีโอ TikTok ครับ
TikTok เก่งแล้วตอนนี้หัด YouTube บ้าง
อืม รีบกดอย่างวันนี้กดแล้วนะครับ
อ่าเลี้ยวซ้ายนะคะเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายครับ ตอนนี้เรามาเลี้ยวซ้ายแล้วครับ
ข้ามสะพานระวังนะคะกระไดแหว่งนะคะระวังนะคะ
เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดนะคะ เราไม่ต้องติดไฟแดงนะคะ
กระไดแหว่งนะ
ระวังนะครับบันไดแหว่งนะครับ
ระวังนะคะเดี๋ยวร่วงลงมา
ไม่มีไฟแดงนะมีไฟแดง
อ่าไปครับ
ค่ะ
สวยงามตามท้องเรื่องครับเพื่อนๆ
ทุกคนทุกชุดของเราไม่รีบกันใช่ไหมเดินแบบนี้
ไม่ ไม่
ไม่รีบครับ
อ่าได้ได้
หิวแต่น้ำครับ แต่หยุดไม่ได้ครับเพราะถ่ายวีโออยู่ครับ นี่เพื่อนเพื่อนๆเลยนะครับ เพื่อนๆ
โอ้ยสวยงามมาก
ดูดิ เดี๋ยวรอไกด์ก่อน ให้ไกด์พูด เราจะได้บังพูดต่อ
โอเคนะคะพี่ตรงนี้ย่อยอีกแล้วของเรานะคะ ห้องปะการังหรือว่าป๊อปคอร์นตั้มนะคะ
โอ้นี่ไงเออ
โอ้ยเนี่ย
ลักษณะคล้ายเม็ดข้าวโพดคั่วนะคะ
สวยดูดิ
อืม
สวยมากเลยเนี่ย
ตรงนี้อย่ายอมแพ้นะคะ พี่สองนิ้วชูอยู่นะคะ
เนี่ยดูดิ อ่า
อ่า ตรงนี้ลักษณะคล้ายไก่ปลาอ่านโตอ่านเลี้ยงพี่ไก่ปลาโตดนะคะ
ปลาตอด
อืม
ใช่ครับ
อ่า ตรงนี้นะคะ พี่เดือนตุลาก็เหมือนกันน้ำจะหยดลงมาเยอะมากเลย ลงสู่ด้านล่างที่จะเป็นแหล่งน้ำหมดเลยนะคะด้านล่าง
เออเนี่ยลิเหมือนสองนิ้วอะลิเนี่ย
ตุลาต้องมาใหม่แล้วอย่างเงี้ย
ใช่พี่เห็นไหมสวยมาก
มัน
เนี่ยดูดิ
เลยตัวนี้
บรรยากาศคนละเรื่องกันเลยถ้าเป็นตุลา
เขาชูลิตโพ
อ่า
อ่
ให้ครับเพื่อน
ตุลาเดือนเดียวเองเหรอ
า
ค่ะพี่เพราะว่ามันจะมีฝนตกทั้งเดือนเลย แล้วก็มีน้ำไหลซึมลงมาเยอะมากนะคะ
กันยาพฤศจิกาก็ไม่ได้ ต้องตุลา
ก็มีมีมีหลงเหลืออยู่บ้างพี่
นี่ไงถ้ำประกายเพชรนี่ไง
ตรงนี้ก็มีน้ำไหลลงมาเหมือนน้ำตกเลยนะคะพี่เดือน
โอ้
ๆนี่ถ้ำกระกายเพชรเดี๋ยวขอซูมนิดนึงเห็นไหม
ตุลาไหลลงมาสู่ด้านล่างนะคะ จะเป็นแหล่งน้ำแต่พอน้ำแห้งปั๊บก็จะเป็นเพียงไซส์ให้เราเห็นเลย
น้ำไม่ถึงมัน น้ำไม่ถึงที่เราเดินนี่ใช่ไหมฮะ
ไม่มีวันไหนที่ประกาศวันนี้เข้าไม่ได้น้ำจะท่วมไม่มี
ไม่มีเลยค่ะ
โอเค โอเค งั้นนะ
ไม่ใช่
น้ำ
มอง
สิบสาม
น้ำ
ไม่เห็นมัน
องศานะ
ไม่ถึงที่เราเดิน
ไกล
คะพี่
นี่นะ
ไม่ใช่ถ้ำหลวงนะ
ถ้าจะไหลลงเนาะ
ไม่ใช่
อืม
อ่านะคะตรงนี้ลักษณะเหมือนอ่าข้าวโพดหมดเลยนะคะ
เออ พูดแล้วหน้าฝนต้องมาใหม่
ไม่ร้อนใช่ไหม
โอเคนะคะพี่เรามา
ถอดเสื้อสิ
ไม่มันมันมันร้อนแต่ทนได้
ถึงจุดสักการะถ้ำแล้วนะคะตอนนี้เราโคตรของเราจะ
ไหลลงมา ได้ยินเสียง
ข้าวกันแล้วนะคะ
ใช่
นี่เลยค่ะพี่ผนังตั้มสุดปลายตาไปเลยเนาะในช่อง
ตัวลงน่ะ
พี่เห็นไหมที่ถือเป็นที่อยู่ ที่นั่งอยู่เนี้ยมีหัวดำมีลำตัว
เออใช่ใช่เหมือนมาก
อ่าอ่าใช่
อ่านะคะถามว่าไกลวาดไหมไม่มีนะ
เป็นเองไหนมองไม่เห็น
ไหนอ่ะ
ในหลวง
น่ะ
พี่เอาไฟของกุ้งเอาเอาไฟออกก่อนทุกดวง
เออ
เออ
อ่า ดวงนี้เลย
อ๋อ
ใช่ไหม
ไหนอ่ะ
ใช่
ดูไฟกุ้ง
อ๋อในหลวง
ใช่
โอ้จริงจริงจริง
ยืนป่ะ
สุดๆมีหน้าปากมี
จริงจริง
เออเหมือนในหลวงยืน
หัวมีลำตัวนะ
โอ้จริง
อยู่จริงด้วย
คะพี่
จริงจริงทำไมเหมือน
เออ
โฆษณาเป็นภาพโฆษณาในใน
ล่ะ
ใช่
เน็ตใน Google
เนี่ยเนี่ย มุมนี้เห็นไหม
พี่เห็นแล้วใช่ไหม
อืม
เมื่อ
ใน
เห็นแล้ว
กี้น้องเขา
นี้อ่
อัน
ส่อง
า
นี้ไม่มีใครทำเห
นั่นน่ะ
ไม่มีค่ะ
รอ
เห็นไหมเห็นยัง
พี่ไกด์รุ่นก่อนก็เดินจมเล่นวันนั้นก็เลยส่องเข้าไป
อ๋อข้างบนนู่นข้างบนนู่นอ่ะพี่
อ๋อเป็น
ก็เลย
อ่ะส่งใหม่
พี่ส่องอีกที
จินตนาการออก
ส่งใหม่
น้องส่อง
มานะคะ
พี่ส่งอีก
อีกที
อ่ะอ่ะส่องอีกที
ทีมา
นี่ค่ะพี่ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
นั่นนั่นนั่นเห็นยังที่คนยืน
ก็ติดนะคะ ถ่ายรูปได้นะคะ
เออเออ
ซูมเข้าไป
อืมเออ
เหมือนใส่หมวกด้วยอ่ะ
เลย
ซูมเลยไหม
เนี่ย
ไม่ใช่แต่แต่
ซูมแล้วเหมือนไหมดูดิ
ในหลวงผมดำ
เหมือนมากค่ะ
ผมดำมีหน้ากากอะพี่
ชัดไหม
ชัดโอ
กว้าง
มีหน้ากาก
เคชัด
มากหน้าปาก
ใส่แว่นแล้ว
งามงาม
ของแก
ก็มือถือแผนที่
อืม
โอ้พระองค์
ใช่
ใช่
โอ้
รูปเดิมมันรูปที่พระองค์ท่าน
พระองค์ ทำไมเป็นได้ล่ะ มหัศจรรย์จริง
ใช่ถามว่าท่านเคยเสด็จมาไหมไม่มาทีนะ แต่ว่าพระพี่นางเธอเคยเสด็จมาเมื่อปี
อืม
ไม่เห็นนกมันสว่างไปเลย
48 ปีแต่ท่านก็ไม่ได้ขึ้นมาจะเป็นแพทย์ปอ
อ๋อ เหรอ
เออเห็นอยู่นกกดดิ
ซอ
ไม่น่าเชื่อ
อ่าฝั่งนี้นะคะ พี่บันไดที่เราเข้ามาทางแรกเมื่อตะกี้เสาค้ำสุริยันนะคะ
Amazing
ตอนนี้เราเดินห้อมมานี้ละ
ไม่ชัดไปละ
ทางลงของเราเมื่อกี้
เพราะว่าน้องเขาไม่นั่นอะ
เนี่ยเห็นแล้ว
มามาเห็นแล้วเห็นแล้ว
พี่ตายกันหมดหรือ
อืม
อ่ะ
ยังคะ
เนี่ยเห็นไหม
เห็น
เอาไหม
เนี่ยดีโอหนูเห็น
อืมอืมอืม
เห็นป่ะ
เห็นเห็นเห็นพอ
อืมอืม
เห็นไหม
เห็นเห็น
น้องข้างหลังถ่ายด้วยไหมกู้น้องถ่ายไหม
แจ่มแจ่ม
ไม่ครับไม่ครับไม่เป็นไร
เอาไหมเอาไหม
ไป
เราไม่ต้องเลยเนาะ
โอเคนะคะ
มองไม่เห็นหรอกมันไกล
เราไปดูวิดีโอเอา
ไปดูวิดีโอเอา
ติดตาม
ติดตามนะครับมะลิกุหลาบแดงนะครับ
มะลิกุหลาบ
ไปดูวิดีโอเอานะครับ
ทุกอย่างชัดเจน
อ่าชัดเจนครับ
นี่ไงไม่รู้ใครเอาขยะมาทิ้งอีกแล้วเมื่อวานนะคะ
เออ ไอคน
อืมเกลียดจังเลย
ไอคนเที่ยวนี่ก็เสียมารยาทจริงเลย
ผม ผมอาสาลงไปเก็บให้ไหม
ไม่ต้องก็ได้พี่เดี๋ยวพี่น้องใครรุ่นละเดี๋ยวเดินมาก็จะลงไปเก็บเองน้องผู้ชายจะเดินมาเดี๋ยว
อืม ค่ะค่ะ
เออเขาไม่น่าทิ้งเนอะ
เราต้องช่วยกัน ดูแลไม่ต้อง
อ่านะคะระวังนะคะระวังระวัง
นี่ขนาดจบ จบไม่สูงนะเว้ย เรายังรู้ภาษาแล้ว
step down ค่ะ
อ่านะคะ
ว่าอันไหนทิ้งไม่
อย่าจมเพลินนะคะพี่ระวังต่างระดับนะคะ
สมควรทิ้ง
เห็นไหมคะตรงนี้จะเป็นน้ำหยดย้อยอยู่พี่จะเป็นหินย้อยอยู่ด้วยนะคะ
ต่างระดับนะคะ อ่ะอ่ะเห็นไหมเห็นไหม
อ่า
นี่ไง
สวยครับ
เนี่ย
สวยตามท้องเรื่องครับ
กำลังหยดนี่ยังจะแข็ง
เออ
แหม
มีชีวิตอยู่
ใครว่ามันทิ้งเนี่ย ชี้ดิ
โอเคนะคะ มาถึงจุดสวยของเราอีกแล้วนะคะ
เสียมารยาทจริงเลย
ม่านหินย้อยจิ๋วสวยไหมคะพี่
ทิ้งขยะมั่ว
โอ้ยน่ารักจังเลยหินย้อยจิ๋ว
เออนะคะ จะเป็นตะกอน
นี่
นี่
คาร์บอนเนตนะ
นี่ตัว
นี่อ่ะ
คะซึ่ง
หินย้อย
นี่ครับ
มันสวยมาก
จิ๋วเห็นไหม
เนี่ย
อืมสวยดูดิ
มีประกายเพชรด้วยครับเพื่อนๆดู
อ่าเกิดขึ้นได้ยังไงเป็นแบบนี้ก็บอกว่าเมื่อก่อนเคยมีน้ำไหลดินลงมานะคะ พี่ แล้วก็โดนกับกระแสลมที่พัดผ่านไปมานะคะ
สวยจังเลย
ก็เลยทำให้เกิดขึ้นเหมือนฟันปลาฉลาม
เออเออเออ
แต่เมื่อลงสู่พื้นพี่น้ำก็หยดลงสู่พื้น ก็ได้กลายเป็นเต่าหรือว่าตะภาพน้ำที่แตกวงฟ้างนะคะ
โอ้โห นี่เพชรใหญ่เลย
ตัวนี้เต่าหรือว่าตะภาพน้ำพี่เห็นไหมนี่หัวนี่นี่ตีน
ปากกาย เห็นค่ะ
อืม
เท้า
อ่า
อืมอืม
เนี่ยนี่
แรงมะลิ
อืม
ลูกเกาะด้วย
นี่
มีลูกเกาะอยู่ด้าน
เออ
เออน่ารัก
หลัง
จินตนาการเป็นแต่ภาพน้ำครับ
อ่านะคะเดี๋ยวคราว
มี
เพื่อนๆดู
หน้าพี่มาเอาปักบุ้งมาด้วยนะคะเอาไม้ลูกเก่า
ลูก อาจะ
เออเนี่ยเป็นหัวเนี่ยเนาะ
น่ารักเนาะ
นี่หัว
เหมือนเนาะ
มีลูก
อันนี้ตัว
ในตัวเนี่ยเออ
อ่ามาหนินย้อยจิ๋วนะค
แล้วนี่ นี่คุณลู
นี่
ะ
ก
นี่
คุณลูกน่ารัก
สวยสวย
ระเยียยับเลย
น้องด้านหลังถ่ายรูปเลยนะคะ จุดนี้
เนี่ยเป็นเพชรมาดูด้วยตาเนี่ยสวยมาก
อืม
เออ มันเป็นเหมือนเพชรเลยเนาะ
อ่าพี่ขาตรงนี้นะคะ
ยี่ยับยับยับ
เดือนตุลาเราโปรโมทอีกแล้วตรงนี้จะเป็นแอ่งน้ำที่ลึกมากเลยเกือบถึงบันไดนะ
นี่นี่สวยมากเลยเนี่ย
อ
คะ พี่ เป็นแอ่งน้ำที่ลึก
ืมสวยจริงๆเพื่อนๆเลย
ซึ่งหยดย้อยมาจากตรงนี้เลยต้นกระบองเพชรยักษ์คู่กันอยู่นะคะ
อืมเนี่ยดูดิ
โอ้
โอ้
จะมีหยดน้ำเยอะเลยเนี่ยตอนนี้กำลัง
โอ้โหเลยสวยมากเลย
มันต้องมาดูด้วยตาจริงว่ะเพื่อน
หยดอยู่เหมือนกันนะ กำลังหยดอยู่
ค่ะกำลังหยด
ตรงนี้ก็บอกว่าน่าจะถึงเพดานถ้ำแต่อีกหลายร้อยปีนะคะ พี่ยังมีการนอกของเขาอยู่นะคะ
ค่ะ งอกไปเรื่อย
ใช่
อืม
ๆอ่าสุดยอดระวังสักกระได
สักกระได
ระวัง step ด้วย
สับใหม่ครับ สับใหม่ครับระวังสักกระไดนะครับ
อ่าพี่เห็นไหมตรงนี้ก็เกิดจากการหยดของน้ำเหมือนกันลักษณะที่สวยมากเลยนะคะ
สักกระได
มันเรียบมากเลย
อืม
เนี่ย
อันนี้เป็นเหมือนเป็นโต๊ะ
อืมโต๊ะเก้าอี้หรือว่าอะไรเนี่ยเออ
โต๊ะเอลอีอะไรอย่างนี้ ให้นั่ง สวยจัง
อ่านะคะ เมื่อทุกคนมาถึงจุดนี้อยากให้หมุนกลับหลังหน่อยนะคะ ตรงนี้จะเป็นหัวแหวนเพชรอยู่นะคะ
อ๋อ
อ่าใครจะมีงานบ้านบ้างเนี่ย เราขอยืมแหวนแหวนแหวนวงนี้ก่อนได้ไหมหัวแหวนเพชร
งานมั่น
อืมสวยว่ะ
ถ้าใส่แสงแบบโอกินาว่า
สวยจัง
เนอะ
นี่อลังการเลยนะ
อืมอืมใช่ใช่
เออ
ที่นู่นเขาจะฉายแสงขึ้นเนาะ
นะ ใส่แสงเข้าไปเนาะ
แต่นี่เขากลัวมันตายไงเออ
เดี๋ยวทรายนะ
ไม่เราก็เอาอย่างนี้ไม่ได้เหรอน้อง
หรือที่นู่นมันตายหมดแล้ว
ที่นู่นมันตายหมดแล้วพี่เอ๊ะแต่มันมีน้ำอยู่นะ
แบบใส่แสงแล้วพอเวลาคนมาดูค่อยเปิดไม่ได้เหรอ
เออแต่มันมีน้ำตลอด
อู้
ไม่ได้
ปี
หยดน้ำตลอดเลย
ค่ะพี่ทดลองแล้ว
อ๋อ
เหรอ
อันนั้นมันมีน้ำตลอดปีมันเลยไม่ตาย
มันไม่เหมือนพี่เคยไปที่ประเทศพม่าไอ้นั้นเวียดนามไหมก็จะมีหลายสีให้ติดแต่
มันไม่ตายมันไม่มีทางตายเพราะ
โอ
ก็บอกว่า
มันมี
เอ้
ไม่มีการ
น้ำ
ยที่เรา
นอก
มันไม่มี
ไปดูไง
ของหินอีกแล้ว
น้ำไง
โฮชิกาวะใช่ไหม
สีเขียว
อันนั้น
โอกินาว่า
สีแดงสีส้มก็ติดไว้หมดเลยเวียดนาม
อันนั้นเหมือนของปลอมอะ
เออ
ใช
ทำขึ้น่อะถ้าอย่างนั้นอะทำขึ้น
อืม
แล้วไฟส่องยังไง
อ่านอกจากว่าจะมีนักข่าวหรือว่าสารคดีต่างๆ มาตามรายการก็จะเปิดให้แป๊บเดียวก็ปิดประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ฮ่าฮ่าต้องถ่ายเนาะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ระวัง
อันนี้เราก็สารคดีนะครับ
ระวัง step นะคะ
เอ้ยระวังนะครับไม่มีอะไรครับ
ระวังกระไดค่ะ
นี่ครับระวังบันไดครับ
ดิฉัน
ความว่าไงระวังไม่มีอะไรเนี่ย
ดิฉันก็กลายเป็นแบบ เราเคลียร์ดิระวังกระได
ก็เพิ่งเห็นไม่มีอะไร
อ่านะคะ
ค่
พี่
ระวังบันได
ะ
ระวังอีกแล้ววันก่อนก็ตกตรง
ครับ
ไกด์ตก
นี้เลยเพลินมากเลยค่ะพี่วันนั้น
เขาดูเพลินนะครับ ระวังบันไดนะครับเพื่อนๆ
ใช่เนี่ย step เยอะ ชื่นชมแค่ทางสะพานนี่ก็โอเคแล้ว
อ่า นี่ไงคะพี่เมื่อตะกี้
เออ
เพราะว่าเมืองไทยไม่ค่อยทำ
ที่พี่เดินออกมาตรงนี้ที่เป็นหินน้ำไหลกุ้งบอกพี่แล้วตรงนี้หินน้ำไหลสวยมาก
เนี่ยเขาก็ต้องการในนั่นเมืองเขาไงเนาะเมืองเขา
อ๋อสีเหลืองไง
ใช่
มีเมืองเล็กๆไงเขาก็ต้องการ
อ๋อเมื่อกี้เรามาอยู่ตรงนี้
นี่ไงเรามายืนตรงนี้นะเมื่อกี้
เออ น่าก็ต้องการให้
โอเค
แต่บอกพี่ผู้ชาย
มีเป็นเมืองท่อง
อ๋อ
เนี่ยบอกว่าไม่ต้องเดินลงมาเรา
เที่ยวแล้วไง
อันนี้ครับ
ก็พี่ก็บอกแล้วไง
ก็ต้องเดินลงเหมือน
เพื่อน
หนึ่งไม่อันตราย
กัน
อ๋อนี่ไง
ทุกอย่างมันอยู่ที่
ๆอืมเนี่ย
ผู้ว่า
อ๋อ
เพื่อนๆ ขอขอบคุณคนที่ทำ
บอกแล้วว่าผู้ว่าจะทำหรือเปล่าเนาะ
น้ำไหลนี่สวยมากเลยสามารถทำเลี่ยง
บันไดนะครับเพื่อนๆ ที่ทำให้เราได้ดูความสวยงามนะครับ
ใช
ขอบคุณมากนะครับ
่ขอบคุณ
เห็นไหมหนึ่งสองไกลมากสามยังไม่ถึงเลยอะ ห้องที่สามแต่กำลังจะ
อืม
อืม
ถึงอยู่ตอนนี้นะคะ
ไฮไลท์ห้องที่ห้า
เออ
ไปไปไป
นะครับ
พี่ขาเดี๋ยวบรรยายตรงนี้นิดนึง อ่าเดือนตุลาพี่
อืม
ฝั่งนี้น้ำจะตกลงมาเหมือนน้ำตกเลยนะคะ
เออ นิยาย
ลักษณะคล้ายน้ำตกวังสายทอง
อืม
ซึ่งจะไหลลงมาเชี่ยวมากนะคะ
โอ้โหน่าจะสวย
ถ้าเราได้ไปจำสัมผัสหรือยืนเนี่ยเราสามารถยืนได้สบาย
อืม
เพราะจะเป็นพวกหินปูนที่เกาะแน่นอยู่ไม่สไม่ไม่ลื่นนะคะ พี่จุดนี้เหมือนน้ำตกจำลองเลยนะคะ
ลุก ยืนได้ด้วย
อืม
ยืนได้สบาย
ตอนตอนนี้เราอยู่ต่ำกว่าระดับ
ไม่ลื่นนะคะ
ระดับพื้นดินใช่ไหมฮะตอนนี้
ระดับพื้นดินค่ะ
ค่ะอ่าค่ะ
ณขณะนี้
นี่ครับ
แล้วก็ได้พัดปลาตะโกนหินปูนเม็ดเล็กๆพี่เห็นไหมถ้าอยู่กลางนอกก็แค่เม็ดดินที่ไม่มีก้านะคะ
พวกลูกทัวร์ครับ
แต่อยู่ข้างในนี้มันสวยมากลักษณะคล้ายเม็ดปุ๋ยนะคะ
สวยครับนี่ดูดิ เนี่ยเพื่อนๆต้องมาดูด้วยตาจริงนะเนี่ย
เม็ดนะอ่าเล็กๆอ่าถ้าจะดูให้สวยงามเรา
ถ่ายรูปมันก็ไม่สวย
เออถ่ายรูปไม่สวยแต่แต่เวลาดูในเนี้ยสวยมากเพื่อนๆ
มีน้ำตกให้ชมเดือนตุลาก็จะมีแมวน้ำเฝ้าน้ำตกให้เราด้วยนะคะ
แมวน้ำ
มันเป็นห้องโถงใหญ่ ๆเลยเนี่ย
โอ้
ดูดิ
แมวน้ำ
อ่า สีสันมากเลยพี่
มาใหม่ตุลา
เนี่ย
ถ้า
ตุลา
สวย
มีน้ำ
ตุลา
มาก นี่นะครับ
อ่าจ้าเอเรามาถึงห้องที่สามแล้วนะคะ
นี่เพื่อนๆนะครับที่มาด้วยกันนะครับ
ห้องที่สามคือศิลาเพชรซึ่งจะเป็น
อย่าลืมไปดูนะครับ
ดู
มะลิ
ห้องที่ใหญ่
ยาง
กุหลาบแดงนะครับ
ที่สุดของถ้ำ
ถ่ายไหม
โดมศิลาแต่จะเป็นพื้นดินอยู่นะคะพี่
โฆษณาเยอะไปหน่อยนะ
เพราะหัดเล่นครับ
โดมศิลา
งั้นพฤศจิกาเราซัดตั๋วมาใหม่มาสองถ้ำเลยไหม
อ่า เดี๋ยวเราใบหวยให้นะคะสองหนึ่ง เอาไหมสองหนึ่งพี่
อืม
จัดไป
แต่มันฝน
เอ
เอาแค่
ตก
สองหนึ่ง
ถ้ำไง
ตก
แม้ใครมาก็ใบเบอร์นี้แหละ
ฝนตกไม่ได้น่ากลัวทางใต้ไม่ได้แบบว่าน่ากลัวขนาดนั้น
เอาเห็นน้ำท่วมบ่อยอะ
ไม่หรอกค่ะพี่จะเป็นอ่าตราตราหินที่ก็ตอกเอาไว้เนี่ย
ค่ะเขามี number
แต่สวยนะ สวยกว่าที่เราดูถ้ำๆไหนมารู้เนาะ
มาดูตอนมีน้ำอีกรอบนึง
ถ้ำที่มีค้างคาวเยอะๆอะยังไม่สวยขนาดนี้อะ
แต่ไม่ต้องดำเที่ยวเลยนะน้อง
มา
ดูดิ
แค่สองวันพอนก
ตรงนี้อะคะ
สามดิ
สาม
อันไหนพี่ยก
บูโหลนสาม
เนี่ยเพื่อนๆมาเนี่ยคุ้มจะ
อันนี้พี่ดู
เองอย่า
ตาย
รูปอะไรบ้างแต่
มาหกวันแบบนี้
เฮ้ยมันได้เหรออันนี้ก็วันหนึ่งนะ
อันข้างหน้าเรามีชื่ออยู่อันนี้เราไม่มีนะคะพี่
ดูดิ
ไอ้ถ้ำนั่นวันหนึ่งดำน้ำอีกวัน
โอ้โหพอแล้ว
เนี่ยเพื่อนๆมาดูเนี่ย
หนึ่ง สามวัน
นี่นี่ต่อภาคสองนะครับเพื่อนๆ
ไอ้นกเองอย่าเกินสามวันเนี่ยเมืองไทย
นี่ไงพี่ตัวนี้จะเป็นหัวพญานาคกำลังอ้าปากอยู่
เพราะอัดไปแล้วรอบหนึ่ง
เออเห็นใช
อ่า
เอ่อ
เนี่ย
สวยอะ
ดูโฮด้านหลังก็เป็นอยู่เนาะ
และและอันนี้อันนี้ก็เหมือนกับเนาะกำลังคุยกัน
เหมือนพญานาคเหมือนกันนะเนี่ย
กำลัง เนี่ย
อืม
อ้าปากเห็นไหม
หมดเลยเนาะ
สวยงามครับเพื่อนๆ ตามท้องเรื่องครับ
เรื่องอะไร
เรื่องเข้าถ้ำครับมา
สเต็ปนะคะ
อ่าดินนะคะพื้นดิน
ดู ระวังเอ้ยบันไดนะนก
พื้นดินแล้วก็
มึงเห็นไหมเนี่ย
เย็นมากเลยค่ะพี่เย็นตามากเลย
เห็นไหมบันไดอ่ะนะพี่พาระวังบันได
รีบมาเดินเท้าเร็วๆที่พื้นดิน
โอ้โหสวยงามมากเพื่อนๆนี่มาเดินเท้าเหยียบพื้นดินแล้วครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูก่อนครับ
ไม่ไม่ค่ะพี่ พี่ไหลลงมาจากน้ำตกก็ไหลลงสู่ด้านล่างฝั่งนั้นไม่มาฝั่งนี้
นี่เรามาเหยียบพื้นโลกแล้วครับ
ไม่นะ ใช่
เย็นมาก เย็นมาก
โอ้เย็นมากเลยครับเพื่อนๆดูนี่
มาเหยียบพื้นเร็วเย็นเย็น
ก้อนนี้เลย
โดม
โอ
นะคะ
ศิลาเพชร
้โดมศิลาเพชร
ห้องที่สาม
อืม โดมศิลาเพชร
เด็กๆห้องที่หนึ่งอะไรเมื่อกี้
อืม อ่าลืมแล้ว
เสาเสาค้ำสุริยัน
ห้องที่สอง
ตั้งไข่มุก
ถ้ำไข่มุก
เออห้องที่สามโดม
ทำไข่มุก
โดมศิลาเพชร
ศิลาเพชร
เอารองเท้าไปไหนวะ
เสาค้ำสุริยัน
อยู่นี่
เดี๋ยวนะคะ อ่าฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปสี่ห้าหกแล้วก็ขึ้นกลับฝั่งนี้ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันด้านบนนะ มันจะติดหมดเลยโดมนี้ อ่าสวยมากเลยนะคะ
โดมศิลาเพชร
เดี๋ยวเราจะได้เพชรเออหรือว่าตองกลับไปนะสีเหลืองอารามเลยนะคะ
เนี่ยนะ
นี่ครับ
อ่านะคะ พี่ขาระวังตกหลุมรักกันด้วยนะคะ เรามีหลุมรักด้วยตรงนี้
โอ้ ไหนมาดูหลุมรักสิ หลายหลุมเลยนะ
อนุญาตให้มากางเต็นท์ที่นี่ไหมครับกลางคืน
ลมอากาศ
ไม่ค่ะพี่ก้าวค่ายลูกเสือก็ไม่มีนะคะ
นี่ไงรูปหัวใจอีกแล้ว
อยู่วงซ้ำตัวนี้ไปโตเซ่ฮานะคะ
ไหนไหนไหน นี่เหรอรูปหัวใจเหรอ
นี่ไงค่ะพี่ พี่ขาตรงนี้จะเป็นลักษณะว่าจุดรวมศาสนานะคะ คือห้องโถงใหญ่ตรงนี้เมื่อโคนนะคะ พี่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือมูลค้างคาวหมดเลยนะคะ ที่เราพบถ้ำครั้งแรกค้างคาวอยู่เต็มหมดเลยด้านบนเนี้ยเพดานถ้ำ
ไหน แบบ
แล้วก็ได้เนี่ยเป็นมูลค้างคาวแต่พอเปิดแล้วนักท่องเที่ยวเข้ามาก็เหยียบย่ำแน่นลงไป ตอนนี้ค้างคาวหายไปหมดแล้วนะเพราะได้ยินเสียงของเราเนี่ยรบกวนเขาอยู่นะ
โอ้น่าสงสาร น่าสงสาร
ก็ได้ออกไปอยู่ฝั่ง
ให้ท่าน
ที่อื่นนะ แล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นจุดรวมศาสนานะคะ ทุกหินทุกก้อนเราสามารถที่จะมองไปนะคะ พี่มันจะเป็นลักษณะเหมือนว่าจุดรวมศาสนาของแต่ละศาสนานะคะ เดี๋ยวพี่ดูตามไฟของกุ้งไปได้เลยนะคะ จุดนี้นะคะพี่จะเป็นพระพุทธรูปของเราอยู่นะคะ
พระพุทธ แต่เห็นคลิปก่อนเลย
อันไหนคะ
เออเห็น
นั่นไงคลิป
นี่ใช่ไหม
นู่น
โอ้เออใช่ใช่ทำไมพี่เก่งจังอ่ะ
เอา
อ๋อ นี่เขาจบ
เอาเอาพดเอา
อันนี้ก็คือจะเป็นพระฤาษีของพราหมณ์อยู่นะคะพี่
เออใช่คอเหมือน
อ่า นี่ก็คลิปเหมือนพี่ว่าเจ้าแม่มารีอุ้มพระเยซูนะคะ
อื ม
อ่าแล้วก็ขยับมาอีกนิดโดมศิลาเพชรนี้เราเปรียบเสมือนมัสยิดของอิสลามนะคะ
อ่าใช้ได้
อ่าแล้วก็ขยับมาอีกนิดก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมจีนอยู่นะคะพี่
โดม โดมปะ
เออใช่
โอเค
ใกล้เคียง
ถูก
นะคะ
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ต้องครับ
ถือว่าจุดรวมศาสนาก็ว่าได้นะคะ เป็นห้องโถงที่ใหญ่มากเลยนะคะ
สวยมากเพื่อน
อ่านะคะ เดือนตุลาพี่ที่โดมตรงเนี้ยน้ำจะไหลพี่ได้ยินเหมือนเสียงน้ำตกเลยไหลลงมาเยอะมาก
ๆ อือหือ
แล้วก็ไหลลงสู่ด้านล่างคือไปชั้นที่หนึ่งแล้วก็ไหลออกสู่ด้านนอกนะคะ
ตรงนี้ไหลไหมน้ำน้ำ
มันจะมีชั้นที่หนึ่งอยู่ด้านล่าง
น้ำมาถึงนี่ไหม
ค่ะไม่ไม่พี่มันจะไหลลงหลุมนี้ ก็ทำให้เกิดหลุมยุบนะคะ
อ๋อ
ก็เลยกั้นเอาไว้เผื่อนักท่องเที่ยวเดินเข้าไปใกล้นะคะ
ไหนครับ นี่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 อ๋อเข้าหลุมนี้เนาะ
โอเค หลุมยุบนี้จะเป็นอ่า เป็นน้ำกัดเซาะลงไปไหลลงสู่ชั้นที่หนึ่งนะคะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
แต่มันก็ไม่อันตรายอะไรพี่นะ
อืม
ตรงนี้เห็นไหมพี่จะเป็นแก้วไซหมดเลยระยิบระยับอยู่เนี่ย
ดูเดไหลลงหลุมเนี่ยเพื่อนๆดู
อ่าทางน้ำเนี่ยมันจะเป็นแร่แคลไซต์ให้เรามองนะคะ
อืม
ตรงนี้ลักษณะคล้ายกรดพระธุดงค์หรือว่าแมงกะพรุนนะคะ
เออแมงกะพรุน
อืม เหมือนเห็ดเลย
แมงกะพรุน
อะไรคะพี่เอาเอาไฟด้วย
อ่าพี่น้องถ่ายให้ดู
โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อสี่ห้าหกกันนะคะ
ส่งมา อ่า เราไปสี่ห้าหกต่อนะครับ
แล้วเราก็จะกลับมาเนี่ยจุดเนี้ยแล้วก็ขึ้นทางออก ปิดไปเลยไม่ควรเราอยู่ตอนนี้
อันเนี้ยเหมือนพื้นผิวพระจันทร์เนาะ
เออ เหมือนว่าเรามาอยู่อีกโลกหนึ่งนะตอนนี้ เป็นไงคะจะไป
โอ้โห
ตกลงทุกคนต้องมีแรงนึกเนาะไปต่อเนาะ
ที่นี่สวยกว่าเยอะเลยเนาะ
อืม สวยมาก
ว่าไหม
อืมสวยสวย
นี่ค่ะพี่
เออ ดูดินกดิใหญ่มาเลยดูดิ
สวยมาก มันใหญ่อะ มันกว้างขวางมันไม่น่าเชื่อ
ส่งดิ
ลงไปสี่ห้าหก
เออดูดิใหญ่มากเพื่อนถ้าเพื่อนต้องมาดูด้วยตาว่ะ
อืม
พี่ว่าตรงนี้
เหมือนในนี่เลยท้องฟ้าจำลองเลย
อืม
เนี่ยดูดิเนี่ย เนี่ย
ผ่าน
เสียดาย
สวยมาก
ผ่านตลอดตอนขึ้น
เจ๊มนจริงๆว่ะ
เออ
ไม่รู้
สวยมากเลยเราไม่รู้ว่ามันจะขนาดนี้ไง
อืม ไม่รู้ว่าจะสวยขนาดนี้
เจมนหน้าเข้ามาเนาะ
เออเสียดายมากเลยอะ เราไม่เคย
อะ
บอกว่าตุลาเจ๊มนจองตั๋วมาใหม่
เที่ยว เออจ้ะ
มาสามวัน มาเข้าถ้ำตอนมีน้ำ
โอ้นั่นแกกลัวใหญ่เลยถ้างั้นอะถ้าแกมาตอนนี้นะโอ้โหตายเสียดายว่ะก็ไปบอกว่าเดินตั้งสามร้อยขั้นแกก็กลัวถึงว่าเนาะ
สวยมากเลย อืมวันหลังต้องหลอกว่ะบอกว่าเดินมาไม่กี่ขั้น นี่การลงบันไดนะครับเพื่อนๆดูนะครับ นี่เราลำบากขนาดไหน เราก็ก็เก็บภาพไปเพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับ ผู้หญิงกล้านะครับ ไหนวะบันได มืดว่ะ อืม นี่ครับเพื่อนๆดูครับ อืม สวยงามมากครับเพื่อนๆ เพื่อนๆต้องมาดูด้วยตา เขาเดินลงไปนู่นละ เนี่ยห้องใหญ่มากเลย แต่มันมองไม่เห็นนะมันมืด ส่งมาให้หนูมั่ง ถ่ายรูปหนูมั่งมังนี้มั่งนก พี่พาส่งให้หนูมั่ง
เออ ใช่
พี่พาส่งมาถ่ายรูปให้หนูมั่ง
ส่งอะไรวะ
ส่งไฟอะ
ส่องส่องมันจะส่งส่งกูจะส่งอะไรวะ
ส่งโอ้โห
อ่ะยืนตรงเนี้ย
ส่องไฟมันก็ส่งส่งกูก็ไม่รู้ส่งอะไรจะส่ง
เนี่ยภาษาเนี่ยแหละ
เออ
อ่ะ
ส่ง
ภาษาอะไร
หนึ่ง
ส่งส่ง
ส่งไฟมันอยู่จังหวัดไหน
เข้ามาอีกดิเดินเข้า
ร้อยเอ็ด
อืม
มาอีก
หนูถ่าย
ส่งส่งส่ง
หนึ่ง
วิดีโออยู่
กูว่ามันจะส่งอะไรวะ
หนึ่ง สอง
อื
อย่าขยับโอ้เอ้ย
มเอาไม่เสร็จดีเหรอ
มันจะเสร็จได้ไง มันเป็นถ่ายแบบว่าช้าไง
อืม
อืม
มาเอาไฟมาดิอีนกกู
อ้าว
กูก็ไม่เห็นเลยอย่า
เฮ้ยระวังบันไดนะเว้ยอย่าตก
เออก็ใช่อะดิมันคุ้มไหมเนี่ย
เขาไปกันหมดแล้วจะไปฟังเขาพูดเนี่ย
กลับไปยกหัวกูไม่ไหวหัวกูด่าอีก
อะ ปิดก่อนนะครับเพื่อน